นายขนมต้ม ยันวีรบุรุษยอดครูมวย จากคนธรรมดาทำไมถึงกลายมาเป็นลายสักได้ ถ้าอยากรู้ไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงยันอีกยันหนึ่งที่มีเพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือยันนายขนมต้มนั่นเองนะครับซึ่งยันนี้เนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนจะมีความเป็นมายังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างถ้าอยากรู้นะครับผมก่อนไปชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ นายขนมต้มเกิดในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยที่พ่อและแม่ของนายขนมต้มนั้นถูกพม่าฆ่าตายหมดนายขนมต้มจึงต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดตั้งแต่เล็กๆจนอายุได้ประมาณ10 ขวบจึงเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงสมัยพระเจ้าเอกทัตนะครับไทยนั้นได้เสียกรุงศรีให้แก่พม่าทำให้นายขนมต้มนะครับต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยด้วยในระหว่างนั้นนะครับพระเจ้ามังระก็ทรงโปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์เกศธาตุในเมืองย่างกุ้งครั้งใหญ่เลยนะครับและการบูรณะครั้งนั้นก็แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2317 นั่นเองนะครับผม พอถึงวันฤกษ์งามยามดีก็คือวันที่ 17 มีนาคมพระเจ้ามังระจึงโปรดให้ทำพิธียกฉัตรใหญ่ขึ้นไว้บนยอดเจดีย์เพื่อเป็นปฐมฤกษ์แล้วได้ทรงเปิดงานมหกรรมเฉลิมฉลองอย่างใหญ่โต และในระหว่างมหกรรมเฉลิมฉลองนั้นนะครับก็ได้มีขุนนางพม่าคนหนึ่งไปบอกกับพระเจ้ามังระว่าในหมู่เชลยของไทยเนี่ยนะครับมีนักมวยฝีมือดีอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือนายขนมต้มนั่นเอง ซึ่งพระเจ้ามังระนะครับหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นก็จึงสั่งให้มีการจัดแข่งขันมวยพม่าขึ้นนะครับผมโดยที่ให้ชกต่อหน้าพระที่นั่งนั่นเองนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับทุกคน นายขนมต้มนะครับได้ทำการเอาชนะนักมวยพม่าไปถึง10 คนด้วยกันนะครับโดยที่10 คนนั้นเนี่ยไม่มีใครยืนจนครบยกสักคนเอาง่ายๆก็คือว่าชนะน็อกทั้ง10 คนนั่นเองนะครับผมจนพระเจ้ามังระเนี่ยนะครับยกมือขึ้นตบหน้าอกของนายขนมต้มและบอกกับนายขนมต้มว่าคนไทยมีพิษสงทั่วตัวมือเปล่าไม่มีอาวุธใดๆเลยตัวคนเดียวก็ยังชนะคนได้ถึง10 คน และพระเจ้ามังระก็ได้ชอบอกชอบใจเป็นอย่างมากจึงได้ทำการปูนบำเหน็จให้แก่นายขนมต้มโดยจะแต่งตั้งให้เป็นข้ารับใช้ในกรุงอังวะแต่ว่านายขนมต้มปฏิเสธและขอให้พระเจ้ามังระปลดปล่อยตนและเชลยคนไทยทั้งหมดเพื่อให้เป็นอิสระได้กลับบ้านเกิด และพระเจ้ามังระนะครับก็ได้ยอมทำตามความต้องการของนายขนมต้มจึงทำให้นายขนมต้มและเชลยชาวไทยนะครับได้รับอิสระเดินทางกลับบ้านเกิดของตนเองนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับผมซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นยุคของกรุงธนบุรีหรือว่ายุคสมัยของพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับผมและนายขนมต้มนะครับก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบในบ้านเกิดของตัวเองนะครับผมแต่ว่าไม่มีข้อมูลนะครับว่าเสียชีวิตไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าฟังจากเรื่องราวนะครับ ก็ดูเฉยๆไม่มีอะไร แต่ทำไมล่ะครับ นายขนมต้มถึงได้กลายมาเป็นยันต์กลายมาเป็นลายสักนะครับผม ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านต้องการที่จะรำลึกถึงคุณงามความดี ความเก่งกล้า ความกล้าหาญของนายขนมต้มนั่นเองนะครับผม จึงนำมาเป็นลายสักนั่นเองนะครับ และข้อดีสำหรับผู้ที่สักยันต์ลายนายขนมต้มเนี่ยนะครับผม มีความเชื่อกันว่ายันต์ลายนี้จะช่วยปกปักรักษาช่วยคุ้มครองผู้ที่สักนะครับผม และจะช่วยส่งเสริมให้มีความกล้าหาญมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ และข้อเสียของผู้ที่สักยันต์ลายนายขนมต้มนะครับ นั่นก็คือผู้ที่สักยันต์ลายนี้มักจะโดนคนอื่นเนี่ยนะครับ กดขี่ข่มเหง โดนรังแก โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอนะครับผม อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองสังเกตดูนะครับ ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า และคาถาปลุกของยันต์ลายนายขนมต้มนะครับ ว่าสั้นๆง่ายๆ นั่นก็คือโกโลโกเข แค่นั้นเองนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องหมั่นท่องจำให้ขึ้นใจด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามจวนตัวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของยันต์ลายนายขนมต้ม ข้อดีข้อเสียนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลู ช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย